พะเยา สาวไอเดียเจ๋ง พลิกวิกฤตเป็นโอกาส ใช้ไฟล่อแมลง จับขาย สร้างรายได้ ชาวบ้านตำบลท่าจำปี อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา ช่วงเข้าฤดูฝน เกิดฝนตกติดต่อกัน ทำให้ชาวบ้านพลิกวิกฤตเป็นโอกาส สร้างรายได้ช่วงค่ำคืน และพากันนำเอาหลอดไฟแบ็คไลท์สีม่วง นำไปติดตั้งไว้ตามท้องไร่ท้องนา และในบริเวณบ้าน เพื่อดักล่อจับแมลงต่างๆ ที่พากันบินออกมาเล่นไฟตอนกลางคืน จับขายสร้างรายได้เป็นอย่างดี ซึ่งจะมีแมลงหลากหลายชนิด ทั้งตั๊กแตน แมงตับเต่า จิ้งหรีด และแมงดา แมงมัน แมงจร เพื่อนำมาประกอบอาหาร และขายสร้างรายได้เสริม ช่วงเข้าสู่ฤดูฝน มีฝนตกทำให้แมลงต่างพากันบินออกมาเล่นไฟ ที่ติดตั้งล่อไว้ในตอนกลางคืน สำหรับการใช้ไฟแบ็คไลท์ล่อแมลง มีอุปกรณ์หนึ่งชุด จะมีชุดไฟแบ็คไลท์ หลอดไฟ แผ่นถุงพลาสติกใส หรือสังกะสี และกะละมัง ใส่น้ำวางไว้รองรับแมลงต่างๆ เวลาที่แมลงบินมาหาหลอดไฟ ก็จะไปชนกับพลาสติกใส หรือสังกะสี ที่กางมัดขึงไว้กับไม้ ทำเหมือนกับจอหนัง พอแมลงบินมาชน ก็จะร่วงลงกะละมัง ที่ใส่น้ำรองรับไว้ด้านล่าง จากนั้นจะนำตะแกรงมาร่อนคัดเอาแมลงที่ต้องการ และกินออกมา แต่ละคืนจับแมลงต่างๆมาขายได้ คืนละกว่า สิบ กิโลกรัม โดยราคาแตกต่างกันไป ตามชนิดของแมลง ทำให้ชาวบ้านมีรายได้คืนละ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพัน บาท นางสาวแฝด ชาวบ้านตำบลท่าจำปี อำเภอเมืองพะเยาเล่าว่า ตนเองจะนำชุดดักจับแมลง มาตั้งบริเวณลานข้างบ้าน โดยใช้งบประมาณสำหรับซื้ออุปกรณ์ประมาณ เจ็ดร้อย บาท โดยจะดักจับแมลงต่างๆ ได้คืนละกว่า ยี่สิบ กิโลกรัม และจะนำมาคัดแยกขายให้พ่อค้า ซึ่งช่วงเช้ามืดจะมีพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อเพื่อนำไปใส่ถุงขายอีกต่อหนึ่ง มีรายได้แต่ละคืนคืนละ ห้าร้อย หรือ หนึ่งพัน บาท สำหรับในช่วงนี้จะจับแมลงได้มาก เนื่องจากมีฝนตกลงมาต่อเนื่อง ทำให้แมลงชนิดต่างๆ พากันบินออกมาจำนวนมาก ปัณวิทย์อยู่ดี ภาพข่าว อภิชาติ ปิงเมือง รายงาน